ฝนจะมาแล้วพี่น้อง ฟ้าพิรุณทรงคำรามคลื่นลั่นไปหมดเลยพี่น้อง เนี่ยตรงเนี้ยผมก็มาเขาเรียกอะไร มาพักประจำตรงกลางไร่พอดี ก็เดินมาตรงนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน ก็ไม่ได้ นั่น ว่าน้องมันแอบมาย่องมาอยู่กับผมตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เลยพี่น้องนี่ น้องมันแอบมาอยู่นี่อีกแล้วพี่น้อง ดูที่ผมฉีดยาไว้แห้งหมดเลยแห้งหมดเลยนี่ ดีหน่อยนะผมไม่ได้มาตรงนี้โอ้โหน้องมันมาไข่ไว้พี่น้อง ไข่ไว้ตั้งกี่ลูกนี่6-7 ลูก7 ลูก 7-8 ลูกแล้วพี่น้องดู น้องมันมาไข่ไว้นี่ ก็จะเอาฉีดยาตัวนี้ก็เลยต้องหยุดไว้ก่อน รอให้น้องมันคลอดลูกคลอดอะไรเรียบร้อยก่อน ไปได้เรื่องแล้วมันอยู่มาได้ตั้ง เป็นกองเลยพี่น้องดูดิ เป็นกองจะแหวกของมันให้ไม่ขาดเดี๋ยวก็ ตื่นมัน ไข่ไว้เป็นกองกองเราก็เพิ่งจะเห็นนะพี่น้อง เอาไว้ให้มันก่อนให้มันมีลูกมีเต้าให้เรียบร้อยก่อน อพยพครอบครัวใหม่อีกครอบครัวหนึ่งนะ